อันนี้ท่ายืดนะครับ อันนี้แสดงว่าทำได้ดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 โอเค
อันนี้ใช้แก้ปวด สะโพกร้าวลงขานะครับ นี่ ท่ายืดนะครับ หมอของเราก็ต้องพรีเมียมทุกคนต้องทำท่ายืดได้นะครับ อีกท่าหนึ่งไหนฉีกขาหน่อย เยี่ยม นี่ให้ดูเป็นตัวอย่าง ยืดมา เคล็ดลับของท่านี้นะครับ จะช่วยยืดโคนขาด้านในนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14
อันนี้ ช่วยแก้ปวดขา นี่ ตึงฮะ ถ้าเรามีปัญหาเองเราก็ต้องยืดเองถูกต้องไหม โอเค เยี่ยม อีกท่าหนึ่งไหนลองทำดิ ยืนวางขาตรงนะ เอามือมาจับเท้า
นิดนึงน้องแป้งได้อยู่ได้อยู่
อันนี้จะได้หลังขาโดยตรงเลย กล้ามเนื้อหลังขา
ค้างนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14
ดีนะที่ทำได้ ถ้าทำไม่ได้โดนตัดเงินเดือนกับโดนไล่ออก อันนี้เขาเก่งมากนะครับ คุณสอบผ่าน
เย้